เอาละครับทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WorGamer และนี่ท่านผู้ชมอยู่เกม Naruto Battle Arena สอง Mugen นะฮะวันนี้เราก็มาย้อนวันวานเล่นเกมนี้กันนะฮะตั้งแต่สมัยคอมผมค่อนข้างที่จะกากกันเลยทีเดียวนะก็ใช้ Windows เอ็กซ์ พี นะโหคอมแบบเก่าๆเลยนะที่เล่นเกมนี้ฮะเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ที่สามารถเล่นได้ตั้งหลายคนเลยฮะนี่แหละมีตั้งหลายโหมดให้เราเล่นกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมมีทั้ง Arcade วี เอส แล้วก็ทีม Arcade โอ้โหแบบสารพัดกันเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถเล่นมาเป็นคู่นะโดยการมีคีย์บอร์ดแค่อันเดียวก็สามารถเล่นได้หลายคนนี่นะเกมนี้ค่อนข้างจะเจ๋งแบบนี้ฮะในเกมยุคนั้นนะ โอ้โหสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็สามารถ comment ใต้คลิปกันได้เลยมาพูดคุยกันได้นะสำหรับเกมเก่าๆแล้วที่เคยเล่นด้วยกันนะถ้าคุณเล่นเกมนี้แล้วแสดงว่าคุณนี่แบบอายุน่าจะราวๆกับผมนั่นเองนะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับเกมนี้ฮะตัวที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้เลยฮะก็ร็อกลีฮะเป็นตัวที่ ผมชอบใน ulti ของเขานะค่อนข้างที่จะเท่ฮะอากริมาอาโมเตงกิ <laughs> ผมค่อนข้างที่จะชอบคำนี้มากๆนะฮะแต่แต่ในเกมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้ก็ อ่าพวกนารูโตะก็สามารถแยกร่างได้นะก็มีหลายตัวเลยนะค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ตำนานกันเลยทีเดียวนะตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงในเกมนี้ก็คือตัวนี้นะท่านผู้ชมนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ ค่อนข้างโกง <laughs> แต่ผมจะไม่เล่นนะผมจะว่าเล่นแบบเอา feeling ในตอนเด็กแล้วกันนะฮะก็ผมจะเล่นรักลีนั่นเองท่านผู้ชมป่ะวันนี้เรามาจะดูเราจะมาดูอ่า ulti ของรักลีกันนะครับมันจะ อ่าเท่ขนาดไหนกันเชียว มาเลย มาถึงก็สู้เลยฮะ อ้วโดนเลย ปาได้ปาคืนไปมาดิโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็น มาสิ อะไรวะน่ะมาดิไอ้นี่นี่สวนไปดิโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหหลบอ่ามาเลย ไอ้อุ้ยไม่ติดด้วยฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้อันติไม่ติดโอ้เสียมานาหมดนะท่านผู้ชม เออมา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 ดิมาดิอืมอืม บรู้จักผู้เล่นเก่าใช่ไหมเนี่ยฮะมาดินี่แน่อืมกระเด็น นี่ครับในตำนานอาคริมา โอโมเตงเกะโอ้โหเลยนะผมใช้ตัวนี้เล่นกับเพื่อนค่อนข้างที่จะแบบ แบบโคตรมันสะใจมากเลยอะอาคริมาอาโมเตงกินี่ คำยอดในตำนานอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากล่าง โดนรุม นี่ไงมาดิมาดินี่นี่นี่ยายต้องอันติไอ้น้องโอ้โหไม่ติดอะ <laughs> ไม่ติดอะเสียดายกันเลยทีเดียวเนี่ย ลุกกันลุกกัน มาดิมาดิมาดิ อือหื ในสมัยนั้นก็ใช้คีย์บอร์ดปุ่มยางค่อนข้างที่จะกดแบบบุบะกันเลยทีเดียว <laughs> แต่ถือว่ายังมันอยู่ฮะใน feeling เก่า มาติดไหมรอบนี้โอ้ติดด้วยฮะ อะโมเตเกะ ไม่ใส่ใจจริงๆเลย ผมก็ยังชอบเลยสมัยนั้น ติดเล่นเหลือเกินอืมอืมอืมแต่ในยุคนั้นผมใช้คีย์บอร์ดปุ่มยางนะท่านผู้ชมในยุคนี้เรา <laughs> mechanical เสียงลั่นๆนะ เออมาดิอืมรู้จักล็อกลีเป้า นี่กระเด็นมาทำไมเล่านี่เน่นี่เน่นารูโตะนารูโตะรู้จักอติบอนี่ฮะ โมเตเกะโอ้โคตรแบบ โคตรเก่าเลย เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไปน้องชาย อยากลากอีกลากใช่ปะ เอาเอาเอาไม่ติด <laughs> จะทำอะไรของเขานั่น นี่นี่คือร็อกเลวินนะก็ ผมได้เล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าตัวเองเก๋เลยทันทีนะ <laughs> เกมกับคอมแบบเก่าๆนะแบบเก่ามากทุกคนแบบคอมแบบกระโปงอะโอ้ตัวนี้โกงแล้วเนี่ยชิบหายแล้วทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะต่อยรัวนะ สำหรับคนที่รู้จักอ่าตัวละครนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมก็ไม่ค่อยรู้จักตัวละครหรอกนะครับแต่ก็เล่นไปงงๆปลาๆนะฮะ เกมมันสนุกดีฮะในยุคเด็กนะฮะยิงนารูโตะผมก็ ไม่ได้เป็นแฟนมันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นนะแต่ชอบเล่นเกมต่อสู้ของนารูโตะติดปะเอ้ยติดด้วยปะ <laughs> โมเตเกะโอ้ย <laughs> เอาละฮะ ศึกศึกแบบเดือดๆนะจังหวะนี้ฮะก็ตัวนี้ค่อนข้างจะโกงเหมือนกันนะแบบค่อนข้างจะต่อยรัวฮะโอ้โหกระเด็น ไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมจะไม่ยอมแน่นอนบอดี้บอดี้นี่ไงติดไหม โอ้ไม่ติดว่ะโอ้เสียดายทุกคน ไม่ติดว่ะโอ้ เสียดายเอฟเสียดายน้องไอ้น้องพี่เอฟเสียดายพี่เอฟเสียดายมาดิ เอ้ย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  มาติดไหมน้องโอ้โหไม่ติดว่ะ โอ้โหเสียดาย โอ้โหโดนต่อยรัวๆเลย ไอ้น้อง มาเลยมาดิมาดิโอ้โหอ่ะมีเหรอเอ้ย ตัวนี้มันเก่งจัง เนี่ยค่อนข้างเก่ง มาดิมาดิมาดิเออเออ มันต้องเราต้องดูจังหวะด้วยฮะว่าจะติดไหมโอ้ไม่ติดแล้วทุกคนโอ้ยตัวนี้มันยากจริง มันแอนิเมชันมันเยอะมันไม่สามารถแบบติดตัวละครมันได้ ผมจะไม่ยอมเด็ดขาดเอ้ยมาดิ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 ดิทำอะไรอะทำอะไรอะนี่แน่เอ้ยชิบหายละ ชิบหายละ นี่แหละครับคืออันตีของเขา อ๋อ พลังหมดตัวแล้วไม่ฉันจะไม่ตายโอ้เกือบตายเกือบตุย นี่ไงปาไปก่อนนะ เอ้ย เอ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนว้า โอ้นิดเดียวเองครับทุกคน โอ้ ตัวนี้เก่งจริงอะตัวนี้เก่งจริงอะผมต้องยอมเลยนะ <laughs> ในวัยเด็กก็สู้ไม่ได้ฮะ ร็อกลีนี่ค่อนข้างจะตึงๆอะไรด้วยนะทุกคนนะก็ วิธีการแก้ปัญหา <laughs> นี่คือการแก้ปัญหาของผมนะทุกคนนะก็ลุยกันเลยดีกว่าฮะก็ไปกันเลยดีกว่าฮะมา <laughs> การแก้ปัญหาของผมก็คือตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะท่านผู้ชมก็แค่เรายืนนิ่งๆแล้วก็มาดูนะเดี๋ยวผมจะมาดู นี่ ดูพลังเลือดนะทุกคน <laughs> นี่คือตัวที่ค่อนข้าง โอ พี นะไม่ต้องมีมานาแค่กดแค่ปุ่มเดียวคือ เลือดนี่ แบบลดเหมือนแบบ <laughs> เลือดแบบโคตรดีจะลดโคตรเยอะนะเนี่ยก็แบบชนะแบบง่ายดายแล้วกับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงกันทีเดียวนะเล่นกับเพื่อนนี่คือแบบเพื่อนด่าพ่อแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้ว เป็นแบบเป็นตัวที่แบบห้ามเลยนะตัวห้ามเลยนะแบบถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนจะไม่เล่นด้วยนะ <laughs> นี่ฮะ คือแบบมีการแบบหยุดเวลาด้วยนะเนี่ยเราแค่กดแค่ปุ่มเดียวมันก็จบแบบรวดเร็วแล้วละแล้วก็ประเด็นคือเลือดแม่ง เจ็บๆเลยฮะเจ็บๆ <laughs> นี่คือจบแล้วนะก็เป็นอะไรที่มันรวดเร็วเหลือเกินนะ ก็แนะนำก็อย่าหาเล่นนะฮะ <laughs> ตัวนี้ค่อนข้างโกงฮะโอเคป่ะวันนี้เราจะมาเล่นอ่าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ มาเรามามาเล่นนารูโตะกันดีกว่านะฮะมาดูซิว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะฮะมาดิครับ นารูโตะก็ค่อนข้างที่จะแจ่มนะ โอ้โหโอ้โหอือหืออือหือ โอ้โหโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อสู้บ้างดิเฮ้ยเอ้ยขอสู้บ้างดิเฮ้ยนี่บอกได้บอกได้น้องไอ้น้องพี่บอกได้น้องเอ้ยเอ้ย เอ้ยมาดินี่ไงนี่ไงแยกร่างแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโดนรุมไปดิ <laughs> มาดิมาดิไอ้น้องเอ้ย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 ตัวนี้เก่งจริงนะ ไอ้ตัวนี้มันเก่งจริง มันต่อยแบบรัวๆเลยมันไม่ให้เราต่อสู้เลยแล้วโอ้โห อ้าวไอ้น้องไม่ถึงไม่ถึงไม่ติดไม่ติดเก่งจริงตัวนี้อืมอืมอืมมาดิ นี่ไงมาดิเรียกพันพวกก่อน <laughs> นี่ไงเดี๋ยวไปดิ <laughs> เรียกพันพวกก่อนไอ้น้องนี่ไงป่าที่ไปรู้จักต้องทำอะไรเยอะ เขาจากอันนี้ก็น่าจะแรงเหมือนกันครับนารูโตะ ไอ้น้อง <laughs> แยกร่างไปเลย easy แน่นอนเกมนี้ฮะท่านผู้ชม โอ้ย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 ขอสู้บ้างดิเฮ้ยโกงกันไปเปล่าเออขอสู้บ้างเอ้ย เอ้ยไม่นะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ดูเลือดนะนิดเดียวเองนะก็ แต่ก็ แต่ก็ยังเอาตัวนี้ไม่อยู่อยู่ดีฮะ มารอบนี้ผมจะไม่ยอมอืมปากคงจักไว้ก่อนแล้วกันอืมอืมไม่ให้สู้ฮะไม่ให้สู้ไอ้น้องไอ้น้องกดรัวกดรัวมาดิเออเออกดรัว ตัดเลือดตัดเลือดระยะไกล <laughs> นี่คือการตัดเลือดระยะไกลโดยการกดปุ่มเดียวนะ <laughs> นี่คือการเล่นนารูโตะแบบโคตรเกรียนนะกดแค่ปุ่มเดียวก็ศัตรูก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเราได้แล้วนะฮะ อะไรอะไรปามาทำไมเล่าไอ้น้องอืมมาดิ <laughs> มันได้จริงกลับมาใกล้ๆดิ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะแต่ของไอ้นารูโตะนี่ค่อนข้างที่จะ ปล่อยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ ตัดเลือดศัตรูแบบระยะไกลค่อนข้างที่จะรัวเรือกันเลยทีเดียวนะ <laughs> นี่ไงความสนุกของวัยรุ่นยุคเก้าสิบหรือเปล่านะ มาดิมาดิมาดิไอ้น้องมาใกล้ๆแยกร่างเว้ยมาดิแยกร่างมันกันเอาแยกร่างไปติดแล้ว แค่ไปใกล้ๆดิน้อง <laughs> อะไรมาดิโอ้โหกระเด็น ไม่ถึงไกลเกิน มันไกลเกินไปเป้าอืม ไม่ต้องทำอะไรฮะท่านผู้ชมนะกดแค่ปุ่มเดียวก็แบบชนะชนะแบบ easy เออ มันมาไม่ถึงหรอก <laughs> เรากดไปรัวๆเลยในยุคนั้นนี่คือกดคีย์บอร์ดแบบแทบเกือบพังอะท่านผู้ชม แบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว แบบคีย์บอร์ดแบบรัวรัว <laughs> แค่ปุ่มเดียว มันก็ขยับมาหาตัวเราก็ไม่ได้แล้วละ สำหรับนารูโตะ เออมาดิมาดิ <laughs> ในยุคนั้นก็จะผมก็จะเล่นประมาณนี้นะฮะแต่ก็จะไม่เล่นแบบนี้กับเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนหัวร้อนเอา <laughs> โอเคฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมในตำนานนะฮะในยุคยุคหนึ่งนะก็ปีประมาณสองพันสิบสอง สองพันสิบสามนะที่ผมเอ่อเล่นเกมนี้อาจจะเก่ากว่านั้นนะฮะกับคอมที่ผมได้มาในตอนนั้นนะฮะก็อาจจะประมาณนั้นแหละฮะที่ผมมีนะเออแล้วก็เป็นตัวผู้หญิงนะเรามาเจอตัวผู้หญิงก็มันมีค่อนข้างจะเล่นหลายโหมดนะครับแบบสำหรับคอมเครื่องเดียวนะอืมสามารถเล่นกับเพื่อนแบบคู่เพื่อสู้กับศัตรูที่เป็นอ่า เอ ไอ นะก็สามารถทูแบบเป็นทีมได้ก็ดูดิฮะ เกมสมัยก่อนก็ ดู มันมีตั้งหลายโหมดเลยดูดิฮะนี่นะ แบบทำอะไรได้ทุกอย่างนะฮะแต่ติดตรงว่าสมัยนั้นเราไม่ได้มีออนไลน์นะก็คอมคอมผมค่อนข้างที่จะ ยังเล่นออนไลน์ไม่ได้มันเก่านะฮะอืมโอเคครับแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับอาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่ดีก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมณที่นี้กันด้วยนะก็ สำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็สามารถเม้นมาพูดคุยกันจากันได้นะผมมาเล่นแนว feel เก่านะฮะก็จริงๆจอมันไม่ได้เป็นจอแบบเต็มจออย่างนี้นะแต่ก่อนมันจะเป็นจอสี่เหลี่ยมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะแต่ก่อนจะเป็นจออย่างนี้เลยเพราะว่าจอนั้นเป็นจอแบบ <laughs> เขาเรียกว่าจออะไรอ่ะไม่มันไม่ใช่จอแบนอะนะค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะฮะมันจะเป็นจอประมาณนี้นะต่อสู้ฮะ ค่อนข้างที่จะเก่านะฮะที่จริงมันไม่ได้แบบ เต็มจออะไรขนาดนั้นผมยืดให้มันเต็มจอเพื่อ เล่นในยุคเกมสมัยใหม่นะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเกมนี้ค่อนข้างที่จะ แจ่มกันเลยทีเดียวนะก็เนี่ยมันจะเป็นภาพประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นนะ เป็นภาพสี่เหลี่ยมอืมวันนี้ผมก็แค่มาเล่นเอา feel เฉยๆนะฮะก็คิดถึงเกมเก่าๆนะฮะ เท่าที่ผมจำชื่อเกมนี้ได้ก็เป็นอ่าอากิริมะอาโมเตงกินะฮะผมพยายามหามาแบบค่อนข้างนานแล้วนะพยายามหาในกลุ่มถามคนกลุ่มในเกมเก่าก็ว่าพี่มีใครหาเกมนี้เจอบ้างครับเกมเก่าๆเล่นในคอมเครื่องเดียวที่มันชอบพูดว่า ulti พูดว่าอาคริมาเขาเรียกว่าท่าไม่ตายฮะแต่ผมชอบเรียกว่า ulti น่า <laughs> จะติดมาจาก อาร์ วี นะก็ขอโทษด้วยฮะ <laughs> ก็โอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ